เปล่า โอ้ยังเลยนะเสียงเบาขนาดนี้ง่วงไหม โอเคอันนี้โอเคอันนี้ถือว่าตื่นแล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าตื่นแล้วช่วยกันร้องดังๆช่วยกันเต้นเพลงไหนเร็วเต้นได้เต้นตามร้องได้ร้องตามดังๆโอเคเปล่า โอ้โหกลับไปนอนไหมอ่ะนี่อายุเท่าไหร่เนี่ยวัยรุ่นหรือเปล่าเนี่ยวัยรุ่นหรือเปล่า Come on อ่ะโอเคนะครับผมเพลงต่อไปครับเพลงนี้ครับน่าจะฟังกันน่าน่าจะเคยฟังกันแล้วก็น่าจะร้องตามกันได้นะครับผมเพลงนี้ค่อนข้างจะ ดังมากๆนะครับร้องตามกันได้ ร้องดังๆเลย พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เมื่อเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจฉันยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เคย เปลี่ยน คือจะดีไม่น้อยแต่เธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ว่าในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ช่วยกัน อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉ นยังมีความหมาย ทราบว่าดึกแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะง่วงนอนกันแล้วฮะ แต่ว่า พรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับอยากให้ทุกคนเต็มที่นะครับผม ไกลแค่ไหนจนกว่า บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกว่าฉันไม่รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกว่าฉันไม่รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม อ่ะ ผมทราบว่าดึกแล้วหลายๆคนง่วงนอนแล้วมาปลุกกันหน่อยดีไหม